ถ้ากระทะใบเดิมมันขึ้นสนิมไม่ไหวก็โยนทิ้งไปแล้วมาจัดใบใหม่กันค่ะทุกคน
ก็
รอบนี้เอาแบบใหญ่สะใจ แล้วก็ให้มันทนใช้ได้เป็น สิบ ปีไปเลยวิวเลือกมาจะเป็นของ
ที่
ECOWIN นะคะตัวเนี้ยก็เล็งๆอยู่นานกว่าจะจัดมาเหมือนกันค่ะซึ่งตัวกระทะเนี่ยเขาบอกว่าทำจากหินไมฟานสีขาวธรรมชาติจากอเมริกาค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง
ในเซ็ตเนี่ยนอกจากจะมีกระทะแล้วก็จะมีตัวคู่มือตัวฝาซึ่งเป็นฝาแก้วนะคะ
ค่ะ ตัว
ทุกคนแล้วก็มีตะหลิวนะคะ
แล้ว
เป็นเกรด food grade มาให้ด้วย จะบอกว่าตัวฝาและตัวหม้อคือค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยนะ ในคลิปก็คือจะเป็นขนาดใหญ่สุดเลยค่ะทุกคน สามสิบสองเซนติเมตรกระทะเนี่ยใช้ได้กับทั้งเตาแก๊สแล้วก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเลยเขาออกแบบมาให้กระจายความร้อนได้แบบทั่วถึงด้วยที่ด้านข้างเขาทำเป็นปากเอาไว้ให้เราแบบว่าเทแกงได้ง่ายๆด้ามจับจะเป็นไม้เทียมนะคะ
ตัว เขา ชอบ ตัว
ซึ่งสวยมากโอเคเดี๋ยวไปทดสอบกันว่าจะติดกระทะหรือเปล่า
โอ
เมนูแรกนะคะ อุ่นเป็นแกงพะแนงไปเลยค่ะทุกคนเป็นแกงก็อย่างที่เห็นตามภาพเลยนะคะ
กะทิ
ทุกคนไม่มีติดกระทะเลยก็เชื่อว่าหลายบ้านเป็นเหมือนกันจะทำเมนูถัดไปส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยล้างวิธีการเช็ดแล้วไปผัดต่อ
และวิว พอ ใช้
จะบอกว่าวิวเองก็เช่นกันเมนูนี้คือผัดไชโป๊ไม่ใส่น้ำมันเพิ่มเลยนะทุกคนผัดจนร้อนขั้นสุดก็คือไม่มีติดกระทะต่อไปจะเป็นข้าวต้มนะคะ
ต่อ ค่ะ ที่ ผัด อัน
ใช่แล้วทุกคนวันนี้เราจะกินข้าวต้มกุ้ยกันค่ะจริงๆ
เอาค่ะ
คืออุ่นจนเดือดเลยนะทุกคนแต่ไม่มีติดกระทะเลยสุดท้ายเมนูทอดค่ะทุกคนอันนี้คือทอดจริงเด้อคือแบบไม่อยากใส่น้ำมันแล้วไงกลัวว่ามันจะอมน้ำมันอุ่นแบบแห้งๆอย่างนี้ไปแล้วตะหลิวกดให้แนบกับกระทะเอานะคะ
สุด แต่ กลัว ก็เลย ก็ใช้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ต้มผัดแกงทอดคือผ่านทุกเมนูค่ะทุกคนแล้วก็ซื้อที่ทนๆแบบที่ใช้ได้นานๆพิกัดที่ตะกร้าค่ะ
ซื้อ